ใช้ชีวิตยังไงในวันที่มีแต่คนอิจฉาคุณ สิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังเผชิญ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันถูกอิจฉาอย่างแรกเลยต้องบอกว่ากลับมาเข้าใจคำว่าอิจฉาก่อน อิจฉาคืออะไร เพราะบางคนนะคิดไปเอง ว่าคนอื่นอิจฉา เอาคำนิยามของคำว่าอิจฉาก่อนก็คือ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่พอใจ ไม่ยินดี เมื่อเห็นคนอื่นดีกว่าเรา อันนี้คือคำนิยามของคำว่าอิจฉา ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกนั้น ให้เรารู้ตัวเลยว่า นี่ฉันกำลังรู้สึกอิจฉาใครอยู่หรือเปล่า ส่วนบางคนที่กำลังรู้สึกว่าฉันถูกอิจฉาอยู่ตอนนี้จะรับมือยังไง รู้สึกเลยว่ามีใครบางคนกำลัง discredit เรา มีใครบางคนกำลังพูดจาให้ร้ายเรา ทั้งที่เราไม่เคยทำอะไรให้เขาเลย สิ่งที่เราทำเนี่ยเราตั้งใจ เราก็ทำสัมมาอาชีพ และเราก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณรู้ว่ามีคนอิจฉาคุณอย่างแรกให้รู้ไว้เลยว่าคุณดีกว่าเขา เพราะถ้าฉันไม่ดีกว่า เขาจะมาอิจฉาฉันทำไมถูกปะเรากำลังเดินนำหน้าเขาไปแล้ว 2. ให้รู้ไว้ว่าฉันจะไม่เป็นแบบคนนั้น ถ้าความอิจฉามันได้เกิดในใครบางคน สิ่งนั้นไม่ทำร้ายเราก็ทำร้ายเขา ทำร้ายเราก็คือเราอะไปคิดแล้วก็กังวลว่าทำไมเขาต้องอิจฉาฉัน ฉันไปทำอะไรให้เขา ฉันเสียใจจังเลย ฉันทุกข์จังเลย มันทำไมต้องคิดแบบนี้ ฉันแบบไม่เคยคิดกับเขาแบบนั้นเลย อะไรเงี้ย นี่คือการทำร้ายเรา ทำร้ายเขาก็คือเขาก็จะยิ่งแผดเผาตัวเอง ด้วยไฟแห่งความอิจฉาและริษยา ยกตัวอย่างนะคะ มันมีเคสหนึ่ง คือต้องบอกว่าตัวโค้ชใหม่เองวันนี้ได้ทำแบรนด์และเป็นเจ้าของแบรนด์ ชื่อว่าแบรนด์มนัญญา ซึ่งเป็นแบรนด์ของตัวเองนี่แหละ เพิ่งเริ่มทำได้เดือน 2 เดือนเอง แล้วก็การที่ขายของออนไลน์เนี่ยในระบบของตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมันมีเกิดขึ้นมานานนมกาเล นานมาก ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่พอวันหนึ่งโค้ชตัดสินใจมาทำเราเริ่มได้ยินเดี๋ยวมีคนมาบอกโค้ชคะ มีคนบอกว่าอย่าไปขายของออนไลน์เลย จะไปขายของให้คนอื่นรวยทำไม เอาไปปั้นตัวเองดีกว่า เอาไปทำให้ตัวเองสำเร็จดีกว่า อย่างแรกต้องเข้าใจว่าไม่มีใครรู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับใคร ถูกว่าอย่างตัวเราเองอะเราทำออนไลน์มาสักระยะ เราก็ว่าอันนี้มันก็ดีนะ ก็ได้เงินแบบค่าขนมกรุบกริบกรุบกริบอะแต่มันไม่พลิกชีวิตอะแล้วลองมองไปสิ คนขายของออนไลน์อะแม่งพลิกชีวิต และโค้ชมาเพื่อพลิกชีวิตคน ไม่ได้มาเพื่อแบบเธอมาทำให้ฉันรวย คุณเข้าใจผิดแล้ว ถ้าคุณยังไม่รู้จักใครดีพอ อย่าริไปตัดสินคนอื่น และถ้าคุณไม่รู้ว่าสิ่งไหนดีสำหรับใคร ก็อย่าริอาจไปตัดสินชีวิตใครว่าสิ่งไหนดีที่สุดสำหรับเขา เอาเวลาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปพัฒนาตัวเองดีกว่า ถ้าค้าขายของอยู่ ไปทำให้ตัวเองขายของดีเจริญรุ่งเรือง ถ้าเกิดว่าเป็นโค้ชเป็นครูอยู่ สอนคนไปพัฒนาตัวเองไปพัฒนาลูกศิษย์ตัวเองดีกว่า อย่าเอาเวลาไปอิจฉาและริษยาใครเลย ทำมาทุกวันนี้นะคะ ไม่เคยคิดที่จะเหยียบหรือทำให้ใครต่ำลง หรือทุบบ้านใครให้บ้านมันพังเลยฉันจะได้ลุกขึ้นมายืน มันไม่ work และเห็นมาเยอะแล้วว่าคนแบบนี้มักจะไปไม่รอด เพราะฉะนั้นก็เลยทำทุกอย่างในเส้นทางที่ดีที่สุดและไม่กระทบใครไม่เบียดเบียนใครไม่ว่าร้ายใคร ไม่ต้องแบบเอาเรื่องของใครมาใส่หัว เพราะลำพังทำแค่เรื่องของตัวเองก็เยอะแยะมากมายแล้วอะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีคนอิจฉาคุณจงภูมิใจว่าคุณดีกว่าเขา และคุณเจ๋งกว่าเขา จะจัดการกับเขายังไงก็คือ ส่งความรักให้เขาไป เมตตาเขาไป เพราะพื้นฐานรากลึกของคนที่อิจฉาแล้วนั้น เขาแค่ขาดความรัก และเขาแค่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้วันนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอหน้าเขาหรือไม่เจอหน้าเขาก็ตาม ส่งความรักไปให้เขา ส่งความเมตตาไปให้เขา และแผ่อุทิศส่วนกุศลบอกเขาว่า ขอให้เขาเจริญเจริญนะ ขอให้เขาโชคดีนะ ขอให้เธอเจอหนทางที่ใช่สำหรับเธอนะ และคุณมีหน้าที่แค่ไปต่อ ไม่มีหน้าที่ไปฟังไปคิดไปกังวลอีกต่อไป แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ